มันอันอยู่นี่หนีนี่ในมันน่ะ
อืม สบายดีพี่น้องต่อ อี พี สองพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ลุงหนุ่ยล่างประเทศมอนมันว่าซั่น
บ่เคยเห็นจักเทื่อได้เดี๋ยวนี้
ยินเฒ่าแม่เว้าดอกว่าของดีเด้อนั่นมันอยู่ในน้องมันเขาเจ้าว่า
เออมันอยู่ในนั้น
มอนน้องงัว
มันหอนหมอนมัน
ลุงหนุ่ยล่างพี่น้องเอ้ย เพิ่นแล้วก็สิต้มข้างหม้อไว้แล้วบ่น่ะ
เออข้างหมอนะ
อะเหี้ย เท่า <laughs> รวดเร็วกันนะ
บ่ทันออกมาจ้ะ บ่ทันออกมาข้างอัน
ท่านได้ออกท่านลุงนุ่ย อันข้างไว้ถ่าเลยพี่น้องเอ้ยโอ้แน่นอนแน่นอน นี่เขาเจ้าว่ามอนมันแม่นแล้วพี่นี่
เออ หมอนนั่นบ่
อืมเขาเจ้าว่าแม่นได้เนี่ย
เออ
ของดีได้เขาเจ้าว่า
เดี๋ยวว่าอีหยังมันว่าสิจับถิ่มนะ
มันอยู่น้ำหนองงัวเนี่ยพี่น้องนี่เท่าแม่ว่าดอก
เออ
คือสิเมียน
อันนี้ อันนี้แล้วนะบ่เคยเห็น
เพิ่นล่าง อืมแนวบ่เคยเห็น
เออ
มันมียากไดสิบตัวมีตัวหนึ่งตัวนั้นเนี่ยงัวได้ลูกนะ
เนี่ยนี่นะบ่
เออ
เออ
สิบตัวมีตัวเดียวนะฮะ
หมอนมัน
อืมหมอนหนองงัว
เออเขาก็เห็น
อ่า เฮากับฮักกะสิเห็นนี่ได้หากได้ยินแต่แม่เว้า
เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวมาตั้งแต่ปี
เออ <laughs> แม่เว้าเฮาก็เลยคิดว่าแม่นนี่ ลุงหนุ่ยกำลังว่าสิถิ่ม
สิแม่นทันแล้วนี่
อืม
เนี่ยมันออกมาแต่ในนี้นี่
อืม
ไปจับนายกไปยกมาเปิดล่างไป
ล่างสิล่างซะก่อนพี่น้องเนาะจักสองสามน้ำอย่ามันฮัดพี่น้องเอาจังต้ม อ้าวพี่น้องสิว่า ของใดนี่คือสิล่างอัน น้องงัวอยู่เพราะว่ามาหอดต้นสมเสียวพี่น้องเนาะ มาเอาต้นมาเอาใบสมเสียวพี่น้องเนี่ย ไปต้มใส่ น้องงัว เบิ่งเบิ่งเบิ่งหาเอา ถือมีดมาตัดเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตัดเอากันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มาหอดเทียงเลยพี่น้องมาไปเอาใบอันนี้มันก็มา สมเสียวสมเสียว
ใส่สันไดเนาะพี่น้องเอ้ย
มา กำหนึ่งลงหน่อยวะเดี๋ยวสมแห้งแล้วลงหน่อยวะเอามาหลายคนเลย
แบบนึงก็
จะหน่อยมันสีสมโพดลงหน่อยวะบุเป็นตะกินเด้ ว้ายทางทางนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยหอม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  ใส่หัวสิงไข่พี่น้องเอ้ย หอมกลุ่มๆเลยเอาใบสมเสียวลงก่อนมันวะ เนี่ยพี่น้อง
ใส่สมเสียวลง
อ่าเอาหยิกลง
นี่ พิเศษพิเศษเนาะพี่น้อง
เอาโอ้ยังไม่ทันได้ลง
ยังได้ห้ามถ่าว่าห้ามได้เลย
อ้าวแนวนั้นบ่
เออถ่าน้องไส้ก่อนวะ
เจ้าหลูหอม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 แต่หัวเสียงไข่ตัวนี้ <laughs> เฮ้
หอมแต่ว่าทิ้งไข่
ยเอาหลู บ่ได้เห็นได้อันนั่งอยู่ในนี่นะ
ลงเรียบร้อยพี่น้องเลย
อุ้ย จะสิเต็มหม้อพี่น้องเอ้ย
ท่านลงนะฮะนะครับเกลือ
เกลือก่อนเด้อพี่น้องเอาเกลือลงก่อน
เกลือบ่ เอาเกลือลงเกลือ เกลือลงเกลือลง ฮัลโหลเพิ่นเอาลงเลยไดเจ้ารถแย่งหาเออคือมืดแท้คือมืดแท้ว่ะมาแล้วปะนุ่ยว่าท่านเอาลงพี่น้องเอ้ย
อายนะ
ลุงนุ่ยฮักกระล่างแล้วเออ ฮักกระใส่แต่หัวจังไข่อยู่ซิเพิ่นเอาเกลือลงก่อนพี่น้องเนาะ
เอาเอาแบบไรเนาะรสรสชาติ
อ่ะบ่ต้องเอาเค็มแห้งบ่ต้องเอาเค็มแห้ง
เอาเข้มบ่เพื่ออาจารย์
มาแล้วน้ำซุปมันสิเค็มเด้อเป็นเฮาสัว
เอาใส่อีกเป็นยังครับ
พอก่อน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 
เรือต้ม
อ่ะกลืนดูก่อนพี่น้องเนาะ
ไว้ใจเย็นๆ
กรึบกรึบกับ
บนละซ้าไม่ร้อยตื้ออะไรกับเมื่อบ่
ตัดผ้ามาอีกที่พี่น้องเนาะฮอดยามกลางคืนบ่ได้พี่น้อง <laughs> ต้มไว้ตั้งแต่บ่าย <laughs> กันสิว่ากันเฮ็ดกิน หลานสาวก็มาซอยหอมให้ ละสาวเพิ่นเอาซอยน้อยๆได้เลย จีทางนั้นพี่น้องอันนี้เพิ่นต้มไว้จนเย็นแล้วบ่จังอุ่นไหมอยู่บ่บังคับเนี่ย ฮะยังอุ่นอยู่บ่เบิ่งดู
น้องหนึ่งไหมอ่ะ
น้องหนึ่งได้เนี่ย พาดที่เท่าพี่น้องเอ้ย
ถ้าไม่อยากไปใส่ปนกบ
แซ่บแท้แน่นอน มามิดอะไร ปาดที่เธอ
เจนก็ได้ไหม
มากอยู่เนาะ
ก็ได้
ฮะบ่มากอืม คอยกับบริสังเกตตอนต้มแล้วจักเทื่อได้ ซอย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 แล้ววะโอ้ใส่สมเสียวบริสมโพดแล้ววะเนาะ
บ่ละตักออก
พอดีแซ่บเพิ่นวะ ใส่ใบสมเสียวพี่น้องเอาเห็ดสมเฮาบ่ได้ใส่สมมะขาม คันบ่ได้สมมะขามก็ใส่ เออคันบ่ได้สมเสียวก็ใส่สมมะขามสมใบขามอ่อนก็ได้เนาะ ปลาตัวคำจุใจเลยแม่นบ่ หน่วยหน่วยเลยเนาะ คำละหน่วยละหน่วยเลยไข่สาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ปาดเถอะ สัวน้องงัว แซ่บๆมื้อนี้ เว้าไปนำกินน้ำลายไปนำพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากได้พี่น้องเอ้ยหิวข้าว วางบ่ายพอดีกระเทินนะ เพื่อเพื่อน้องงัวออกก็ สามโมงเลยพี่น้องเอ้ย
ถึง
อ่ะสามชั่วโมงกว่าเลยเอ้ยสองโมง สองโมงครึ่งพอเพื่อมันออก
กระเทินบ่
มันได้มันได้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งสองโมงครึ่ง
มันกระเทินบ่มันจะขึ้น
อืม ได้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแม่นได้สิบเอ็ดโมงแล้วก็ สิบสอง บ่ายโมง สองโมงครึ่งพูเกือบสามชั่วโมงกว่าๆพู อ่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ผู้หรือแม่เธอหรือแม่
งัวผูเลยฮะบักเทิกเลยฮะ
ปันไก่
บักเทิกบักเทิก ราคาดีเด้พี่น้องงัวช่วงนี้เนาะงัวเทิกนี่โอ้ยตัวนี้หน่อยก็ลักหมื่นลักหมื่นขึ้นเลยเด้ ราคาดีราคาดีไม่เท้าเรากินอยู่ใช่เนาะ คือบ่ซอยมาแล้วนะ ยังคือเป็นปั่นนั่นนี่เนาะ
อันนั้นมากระจามอยู่ข้างในนี่
มัน
เออ
นี่หุ่มบอก
ในนั้นบ่ อืม
อันนี้มะนาวเนาะ
ยังมันใจบ่เห็นมอนมันอีเมลเอาเอาไปให้เราเบิ่งดู
หมอเนี่ย
มอนน้องงัวฮะ มื้อเช้าตอนอันลุงอันนั้น
นี่แม่ยังอันม้วนน้องว่า
ปรุงลายเติม
นี่นะเต็มบ่จักซ้ำเนาะ ลองกันลองกัน
อันนี้มันเสียเนาะ
หึ ยกกล้วยนะ อายาพี่น้อง
โทษที
อืม ของแซ่บๆต้องผ่านมือเซฟก่อนว่าติ
แล้ว เซฟต้องชิม
ต้องผ่าน แม่ครัวต้องผ่านเชฟก่อนเพิ่นว่า ได้แซ่บๆ ฮะต้มใส่กันบ่พี่
มอนมัน
บ่ถามเราด้วยตัวใหญ่ๆนะ ลุงเราไว้ใช้
เราทิมเราบ่
ฮะ
เราว่าเราดึกทิมบ่
หมาบอกว่าของดีของดีอยู่พิมพ์ยังไง
น้อยฉันน้องเบ้เนาะตัวนี้
อืม
ย่างบ่ไหวบ่
โอ้น้องแบะก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาเคยกินแล้วน้องแบะนะ น้องแบะเจดำตอนนั้นเนาะเพิ่นได้ ต้มใส่ชมเสียวโอ้คักขนาด คือกันแล้วก็น้องงัวพี่น้อง รสชาติคือกัน โอ้ไข่สาใหญ่เลยเนาะ
น้องงัวพันธุ์ไม่กล้ากินบ่
อากะหั่นแหละหากบ่เคยกิน คันมีนะกิน ตอนอยู่ลาดลีนั่น
ขอชิมหน่อยเด้อมัน
อ้าวอีแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ สิได้ซั่วอยู่บ่
แม่งไม่เนาะ
ตอนอยู่ลาดลีนั่นสั่งเขาเจ้าสั่งว่าคันใดแล้วมาขายให้เด้อกับเขาอันแม่น้องพึ่งนั่นแหละ คันได้แล้วสิมาซั่วซุ้มว่านะ หักแพงได้น้องละสี่ร้อยพวกคือว่าสี่ห้าร้อยบ่ได้ เพราะมันหลายเนาะ
น้องคนได้บ่
บ่ไหวเด้อ
โอ้ยน้อง
หักสร้างแต่ได้ก็บ่ได้บ่ทันเขาเจ้าขายดีได้น้องงัวที่แต่บ่ออกมา บ่ได้กินจักเตืออยู่พุ่นน่ะยาก
นี่
นี่
ชิมก่อนนะพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ได้ บ่ได้นั่นดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ชั่วง่ายดอก เพื่อซื้อเพื่อซั่วน่ะหมด แซ่บๆน้ำกันปะนุ้ย
เขาเอิ้นว่าหยังไง
อันนะผ้าอ้อม คิดว่าเด้ ผ้าอ้อมมัน แซ่บๆโลดเนาะ นี่
อืม แบบม่ามพวกยังไงเนาะ
อืมมันกึดๆคล้ายๆมาก
บ่ได้ลอยดู
น้องนายจะเด้อลูก โดย
เน้นๆ
ปาดพี่น้องเอ้ย
น้ำลงบ่
ก็เพื่อน้ำลงบาดนะ
พ่อเราต้องใช้น้ำลาย
อ้าว พอดีเพิ่นว่าโดย
โอ้ยค่ะ
ปาดถ้าพอดีเนาะ พอดีน้ำพอดีตอนเลย อันนี้หอมเนาะเอ็มจีซอยให้แล้วพี่น้อง เอาพริกป่นลงก่อนเพิ่นว่า อ๋อ มักเผ็ดก็ใส่ หลายๆพี่น้องเอ้ย ถ้ามักบ่เผ็ดบ่เผ็ดแห้งเด้อเฮ้ยเด้อ ลุงเจ้าบ่กินเผ็ดเด้นะ
เพื่อนละแซ่บมาหก
อืมลุงนุ้ยเพิ่นบ่กินเผ็ดไปได้ ข้าวคั่วลงพี่น้องเมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็ ขาดบ่ได้พี่น้องแป้งนัวเน้นๆเลย
บอกว่าเน็ต
แป้งนัวบ่หลายบ่แป้งนัวปลุกน้อยเนาะ
ยังอยู่ทง
อ่าน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยขออภัยนะผู้เพิ่นบ่กินเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ผู้เพิ่นบ่กินก็มีได้ผู้ เอฟ ซี เฮานะ แต่ว่าเฮานั้นกินเมิดพี่น้องเนาะ
หอมยังไง
อันนี้หอมใบขิงบ่หรือใบผักแพรวเออใส่หอมผักแพรวพี่น้องผักแพรว
พวกเราก็คิง
เออขิงก็มีบ่
ผสมกันบ่
ผสมกันเลย มีทั้งผักแพรวมีทั้งขิง โอ้ยซิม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 
ชิมเลยจ้ะ
น้ำลายแตกเลยเนี่ย
จัง
ฮะ เจ้าอ่างจาง คือว่า
ต้องใส่แต่เกลือให้ตัด
ปลาหนุ่ยต้มใส่เกลือเป็นจ่องหมดเลย
ทำบริเพชรได้
บ่บ่เอาเผ็ดแห้งยันลงเผ็ด
บ่ได้หูเมือเพชรจักดีเลย
อายะเอาใส่อีกทีละจังหน่อย
กินต้ม
ไม่ต้มไว้เนาะ <laughs> เจมี่คือแอกแอกอยู่แท้
อยากรู้
เรื่องเลยป่ะ เพิ่มพริกป่นจักหน่อยเพิ่นว่า โอเคช็อกโกแลตแล้วมั้งเนี่ย
เทียมเนาะ
ปาดพี่น้อง อุ้ยเน้นๆเลย ไอ้สายใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หมดจอมากินน้ำกันพี่น้องสุขุสุคน
ยัง
คลิปกินซีเมนต์ซ่องน้องมินี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าสำบายดี
ชิมดู